แนะนำตัวเลยครับ
เออเงอเอาตั้งแต่แนะนำตัว
เอาแนะนำก่อนไหมเอาเลยได้แล้วแต่จะเอางี้ก็ได้
อ๋อนะฮะ เออเงอเออเออเอยฉันชื่อนวเหลื่อมสี ฉันมี <coughs> ใหญ่ รูปร่างช่างกำยำใครเห็นก็ขำนะจะบอกให้ เอชา
เอชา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  น้อยแม่ โอ้ย จริงๆมาจากพิษณุโลกเลย
ครับ
แล้วทำไมต้องเป็นเหลือมสีครับ
อ๋อจริงๆแล้วผมชื่อเล่นเนี่ยนะครับชื่อเหลือมชื่อจริง
งูเหลือมเนี่ยนะครับ
ชื่อจริงชื่อนายสราวุธนามสกุลสุดงูเหลือมครับ
ฮะ
สุดงูเหลือม
ครับ
อ๋อคือตรงปลายหาง
ครับผม
เคยถามเปิด
คนตั้ง
คนตั้งไหมทำไมถึงตั้งนามสกุลว่าสุดงูเหลือม
อันนี้อ้างอิงจากการมีพระราชบัญญัตินามสกุลสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่6นะฮะ
ถ้ายาวก็ไม่ต้องเล่าก็ได้ค่ะ
ที่เมื่อก่อนเราจะไม่มีนามสกุลแต่จริงสุดเนี่ยมาจากตาสุดคนต้นตระกูลแล้วอยู่หมู่บ้านหนองงูเหลือมที่นครราชสีมา ก็เลยเป็นสุดงูเหลือม
ไปเลย
มีโปงูเหลือมไทยงูเหลือมนี่ผมกลัวสุดก็ปราบงูเหลือมครับ
แล้วฉายาพ่อเพลงพื้นบ้านมาจากไหนครับ
จริงๆแล้ว เหลือมเนี่ยแสดงเพลงพื้นบ้านในจังหวัดครับแล้วก็ได้รับการเรียกจากบรรดาพ่อยกแม่ยกทั้งหลายอะไรเงี้ยครับให้เป็นพ่อเพลงพื้นบ้านจังหวัดพิษณุโลกครับก็จะไปร้องพวกเพลงเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงฉ่อยเพลงแหล่อีเซลลำตัดลำหั่นลำต่ออะไรเงี้ยได้หมดเลย
ก็ลำหั่นลำต่อมีด้วย
มีลำต่อด้วยลำหั่นแล้วไอ้แหล่สดร่วมสมัยนี่มันคืออะไรผมอยากรู้
อ๋อจริงๆแล้วแหล่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแหล่จะเล่นกับพวกตะโพนนะครับพวกฉิ่งฉาบแต่ถ้าเกิดเป็นแหล่สดร่วมสมัยนี้ก็จะเล่นกับพวกกีตาร์พวกเบสพวก อิเล็กโทนอะไรเงี้ยครับกองชุดอะไรเงี้ยฮะ
ได้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อมันก็คล้ายๆแรปคล้ายๆอะไร
ก็จะเป็นแบบดึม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 โต๊ะดึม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 ตุ๊ตะดึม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 
โอเค
โต๊ะโต๊ะ
เอาอย่างนี้เมื่อกี้แหล่ไปแล้วผมก็มี คนแจ๋วๆใน รายการของเราซึ่งเขาสามารถแหล่ได้เหมือนกันพี่ออฟก่อนเลย
โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ โอโอ โอ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ มากมายพ่อหนุ่มสุดหล่อออฟ มาขอให้ช่วยเป็นแรงใจ ชนะด้วยเถิดมาอยู่ตรงนี้แม่ มันตื่นเต้นมังงึก อุ๋ง อุ๋งอยากได้กำลังใจจากแม่สายหยุดขอปรบมือสักชุด จะได้ไหม
โอ้ยโอ้ย
ยังไม่จบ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 ขอปรบมือสักชุดจะได้ไหม
โอ้ ย ต้องขอให้มีกิ้งก่ากิ้งกือกันก่อนไม่งั้นไม่เลิกต้องมีกิ้งก่ากิ้งกือสุดยอด นี่ฟังแค่ลูกศิษย์ฟังแค่ลูกศิษย์เดี๋ยวจะให้ตัวอาจารย์ร้องสดๆให้ฟังคุณเอครับ เชิญครับไชยา มิตรชัยครับ
สวัสดีเหลื่อมสวัสดีมา Masterkey ถล่มดาวพี่เหลื่อมมาร้องเพลงก็เก่งร้องเพลงบรรเลงคงไม่มีฟาว พี่เหลืองมา ถล่มดาวขอให้มีข่าวแต่โชคดี
เอาแบบนี้มือที่เป็นมือแหล่ระดับโลกอีกคนหนึ่ง ให้ปิดท้ายเลย
สวัสดีครับ สวัสดี ABC ต้องมีดีแน่ มีคุณแม่ ให้คอยฟังจะเล่าเรื่องความหลัง ของคนท้อง น้ำตานอง ไหลมาลูกใครกันว่า ไม่แน่ใจพ่อให้อยู่ไหนยังไม่รู้เลยว่า6 เดือน 5 เดือน
เอาร้องไปสิร้องไปไม่ต้องมีกลองไม่ต้องมีอะไร ถ้าไอ้นั่นน่ะเราไม่สนใจแล้วสนใจพวกลูกคู่เนี่ย พวกคอยสนับสนุนมันเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ให้ลูกในครรภ์ สำคัญนักต้องหาที่พัก ให้ได้ว่าลูกใครกันแน่ ไม่แน่ใจ1 2 3
เดี๋ยวไอ้ท้องกูยังไม่ค่อยโกรธนะ
อ่ะ
คือลูกของลูกกูไม่รู้ใครเป็นพ่อเนี่ย
ไม่ใช่คือเดี๋ยวเขาจะบอกชื่อพ่อเขาไงครับ
อ๋
ของเด็กชื่ออะไร ว่ามา
สภาพบอกไว้ว่าลูกใครกันว่าทำไมใครมีใครรู้ว่า ไอ้ลูกใครรู้แค่หลานลุงลงฮะอย่างงเลยลูกใครปล่อยไปเลย ไม่เป็นไร
เอาพี่ว่าไง
ฮะ
เอาสรุปว่าไงเนี่ย
ไม่ว่ายังไงโอเคดาวโอเคไปพวกมึงอะไร ไม่ต้องสนับสนุนเขาหรอก
นี่สมมุตินะเหลือมนะสมมุติว่าจะต้องไปแหล่เนี่ยร่วมสมัยอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็สมมุติว่าเป็นงานแต่งงานของคนสองคนนะยกตัวอย่างเช่นเป็นจ๊ะจ๋ากับคุณดาวอย่างเงี้ยแต่งงานกันทำได้ป่ะ
ได้ครับ
แหล่สดเลยเหรอคะ
แหล่สด
เดี๋ยวแหล่สดๆให้เลยครับผม
ลองเลยครับ
เรียนเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวมายืนในประลัมพิธีแห่งนี้ เป็นมงคล ดีมีมงคล อันเจ้าสาวสวยสดนะแต่เจ้าบ่าวอัปมงคล ต้องจำไว้ ว่าเนี่ยนะ ฟังนะพ่อ เจ้าบ่าวกะเจ้าสาวว่าพระคุณแม่12อุ้มทองมาเหนื่อยเหน็ดพระคุณพ่อ11กว่าจะ แม่ของเจ้ามาเป็นตัว ฉากนี้ต้องร้องไห้ครับเจ้าบ่าวต้องร้องไห้
ร้องไห้ครับเจ้าบ่าวร้องไห้เลยครับ
เป็นตัว ว่าพนาคเอ่ยจะได้บวชอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาครองผ้ากาสาวพัดให้มีศีลธรรม
งานแต่งงานแต่ง
เริ่มจะไปงานบวชแล้ว เริ่มจะไปงานบวชแล้ว
อ๋อนะครับอันนี้เป็นงานแต่งใช่ไหมฮะ
งานแต่งครับ
ก็ต้องแหล่ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว่
ใช ใช่
โอ้ โอ้ โอ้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  นะนะโอ้โอ้
เต้นหาว
โอ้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 
เจ้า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 
สวัสดีนะ ครับทุกท่าน มาดู กัน ในวันนี้มีเจ้าบ่าว สะด้วยสีเนี่ย Masterkey เขาเป็นเจ้าภาพ เจ้าบ่าว ก็น่ารัก ใครก็รู้จัก ใช่ไหมครับนี่เจ้าบ่าว หล่อสำหรับ เจ้าสาว ครับคนเดียว ให้อยู่ดีมีแหงถ้าอยู่แดง ให้มีเสียวถ้าเสียวแล้วต้องระวังแค่คำเดียว เชียว เอ่ย
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณ
เอามา ถ้างั้นนะครับเข้าสู่การแข่งขันของเราดีกว่า 5,000 ผมวางไว้คุณเหลือมตรงนี้ และคนที่คุณเหลือมจะได้แข่งด้วยคือใครวงล้อหมุนครับ วันนี้พี่เหลือมจะร้องเพลงอะไรครับ
เพลงนี้ครับสมศรี1992ครับ
และทางนู้นล่ะทางนู้น
กลับคำสารา
มาเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เอ้ามาฟังกันก่อนนะครับคุณเหลือมกับสมศรี1992ครับ
เออเฮ้อแล้วเพลงในตำนานอย่างสมศรี1992 ในแบบฉบับของเจ้าพ่อเพลงแหล่อย่างคุณเหลือมศรีจะออกมาเป็นยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ